สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์เมนูไข่เจียว สูตรนี้เป็นสูตรของบ้านผมนะครับ ทำกินกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะกินกับน้ำพริกเผา น้ำพริกหนุ่ม หรือน้ำพริกอ่องนะครับ อร่อยเด็ดแน่นอน วันนี้ผมใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับ หมูบดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีเหลืออยู่เท่านี้นะครับ โดยที่ผมจะทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเพียงหนึ่งช้อนชานะครับ และผมจะใส่ผักรวมลงไปมีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตาด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตีส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ตีๆคนๆให้ตัวหมูบดหรือหมูสับเนี่ยแตกตัวนะครับ ปกติแล้วเพื่อนๆทำเมนูไข่เจียวใส่อะไรบ้างครับสำหรับกินกับน้ำพริกต่างๆนะ สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูนะครับ หรือเป็นไอเดียให้กับผมเองนะครับ ผมจะได้นำไปทำกินดูบ้าง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมนูไข่เจียวเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่กินกับน้ำพริกแล้วอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดกัน เราก็ใส่น้ำมันลงไป ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะครับ ผมจะทอดไข่แบบใช้ช้อนในการตักลงไปหนึ่งช้อนแบบนี้นะครับ ใช้เป็นช้อนโต๊ะนะครับ ตักทอดลงไปผมจะทอดเป็นแผ่นเล็กๆพอดีแบบนี้นะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยจริงๆนี่สามารถกินกับข้าวได้ประมาณสามคำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมามีวัตถุดิบน้อยนะครับ ผมเลยทำเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ เพื่อว่าจะได้กินกับข้าวให้พอกับทั้งสองคนนะครับ ไข่สามฟองสำหรับกินสองคนนะครับ ผมเลยเลือกทอดเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ จะได้ได้หลายๆแผ่นนะ จะได้ไม่ต้องตีกันนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีไข่ไก่สามฟองนะครับ มีหมูบดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็มีผักรวมด้วย อ่า ไข่เนี่ยจะได้ประมาณสิบแผ่นนะครับ ทอดออกมาทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นเพียงแค่แปดแผ่นนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทอดเนี่ยกลิ่นมันหอมมากๆเลย ผมอดใจไม่ไหวผมเลยแอบชิมไปนะครับ เท่ากับว่าผมเนี่ยต้องไปแบ่งกับพี่ชายกินเนี่ยคนละสี่แผ่นนะครับ กินกับน้ำพริกหนุ่มนะ วันนี้ที่บ้านผมมีน้ำพริกหนุ่มนะครับ อ่า ล็อตแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการทอดกระทะที่สองต่อเลยนะครับ กลิ่นไข่เจียวเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ หอมมากๆเลย จริงๆถ้าใครไม่มีน้ำพริกนะ สามารถกินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ที่บ้านผมมีซอสทงคัตสึด้วย เอามาราดซอสทงคัตสึกินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ไข่เจียวของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่แผ่นน่ารัก หน้าตาน่ากินมากเกรียมๆหอมๆแบบนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ลองไปทำตามดูได้เลยนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปกินก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ